สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แม่แอฟรีวิวน้องปีใหม่ เรียนออนไลน์พีคสุด ตั้งฉายาให้ลูกแบบนี้ ล่าสุดแม่แอฟได้เล่าถึงน้องปีใหม่เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด สิบเก้า ว่า ตอนนี้น้องปีใหม่กำลังเรียนพิเศษออนไลน์อยู่ ก็เรียนหลายวิชา ซึ่งมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาเลข ปกติน้องปีใหม่คิดว่าวิชาเลขนั้นยาก แต่คุณครูสอนสนุกมาก มีรางวัลให้กับโจทย์ทุกข้อ รางวัลนั้นก็คือคุณครูวาดรูปในคอมลงสีแบบน่ารักน่ารักและส่งมาให้ ซึ่งน้องปีใหม่ดีใจมาก วันนั้นแอฟได้คุยกับลูกว่าเหมือนลูกหมา พอน้องปีใหม่นั่งจ้องอยู่หน้าคอมดีใจเหมือนกระดิกหาง